เราหย่ากันเถอะ
ได้ในเมื่อพี่พูดมาขนาดนี้พี่ต้องการแบบนั้นเนี่ยมายก็จะไม่ปฏิเสธ มายก็ทนไม่ไหวแล้วเหมือนกันที่มีผัวล้าหลังแบบพี่อะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะนี่มายจะมาแนะนำนะคะแหวนที่มีทั้งความสวยแล้วก็มีพุทธคุณด้วยของทรัพย์เทพมูเตลูนั่นเองค่ะนี่เลย สวยไหม
นี่นางไม้ มาทำเรื่องไร้สาระอยู่ตรงนี้นี่เองวันๆน่ะเอาแต่ถ่ายรูป แกไม่คิดจะทำอะไรมั่งเลยเหรอขี้เกียจจริงๆ
มายไม่ได้ขี้เกียจนะคะแม่แล้วที่มายทำอยู่เนี่ยมันก็เป็นงานของมาย
แกอย่ามาเถียงฉันนะฉันสั่งไว้เลยนะตอนนี้และตรงนี้แกหยุดทำอะไรอย่างนั้นได้แล้วมันเสียเวลาแกรู้ไหม
แม่คะ แต่มายจะเลิกทำงานของมายไม่ได้หรอกนะคะแม่
เออ มีอะไรครับแม่
ก็ดูเมียแกสิ วันๆน่ะไม่เห็นจะทำอะไรเลยถ่ายคลิปถ่ายรูปฮะ
ไม่ นี่คุณเป็นสะใภ้นะแม่ผมพูดอะไรคุณก็หัดฟังบ้างสิ
แต่แม่พี่กำลังบอกให้มายเลิกทำงานของมายนะคะมายเลิกไม่ได้หรอก
ไม่พี่ว่าไม่เลิกทำงานปัญญาอ่อนบ้าๆอย่างนี้สักทีเถอะ
พี่นั่นแหละเลิกดูถูกงานของคนอื่นได้แล้วคิดว่างานของตัวเองมันดีอยู่คนเดียวเลยหรือไง
ดูเมียแกเสตโจนิสัยแย่อย่างเงี้ย
เอาเถอะครับแม่เดี๋ยวผมหาทางจัดการเอง
แกก็พูดได้แค่นี้แหละฉันก็บอกแล้วไงให้แกมีลูกแกก็ไม่ยอมมีกันดูสิมายมันเลยไม่มีอะไรทำเลย
เฮ้ยได้รับคำชมเต็มเลยอะ
สวัสดีครับ เอ้า แล้วนี่เขาไปไหนกันหมดเนี่ยทำไมมานั่งอยู่ตรงนี้คนเดียวล่ะ
แม่กับโจ๊กขอไปกินข้าวข้างนอกอะค่ะพี่นัท แล้วนี่พี่นัทจะมาทำไมไม่บอกก่อนล่ะคะมายจะได้ไปรับที่สนามบิน
ไม่เป็นไรเลยเรื่องแค่นี้เองพี่ไปไปมามาบ่อยอยู่แล้ว เออแล้วช่วงเนี้ยพี่รบกวนหน่อยนะว่าจะมาอยู่ด้วยสักอาทิตย์หนึ่งอ่ะ อ่ะนี่ของฝากจากภูเก็ตจ้า
โอ๊ย ไม่มีปัญหาอยู่แล้วค่ะแล้วก็ขอบคุณมากเลยนะคะมีของฝากมาให้ตลอดเลยอะ มาได้อีกคอนเทนต์แล้ว
เออใช่พี่เห็นเพจมาแล้วนะ แหมเห็นมันก่อนลงรูปอ่ะคนกดไลค์เพียบเลยนะ
ก็แค่รูปรีวิวสินค้าที่ลูกค้าส่งมาให้อะค่ะมายถ่ายสวยไหม
สวยสวยมากเลยนะไม่แปลกใจเลยว่าทำไมลูกค้ามายถึงเยอะอีกหน่อยนะ ต้องมีคนติดตามน้องมายเป็นล้านแน่นอนเลย
ก็ ขอให้เป็นแบบนั้นละค่ะ
ยังไงก็สู้ๆนะคะ
ขอบคุณนะคะพี่นัทที่เข้าใจมาย
ไม่ทำอะไรอ่ะยังไม่เลิกถ่ายรูปอีกเหรอ ไร้สาระ
มายก็ถ่ายรูปทำงานของมายมาไร้สาระตรงไหนมายทำเนี่ยมายได้เงินนะ
ไองานแบบเนี้ยมันจะได้เงินสักแค่ไหนกันเชียวนู่นไปซักผ้ารีดผ้านู่นยังมีประโยชน์กว่าเยอะ
ก็มายทำงานบ้านเสร็จหมดแล้วไงมายถึงมาทำงานของตัวเองเนี่ย และไอ้งานแบบนี้เนี่ยมันจะได้เงินสักแค่ไหนอย่างนั้นหรอก็ได้มาพอจ่ายค่าบ้านแล้วกันหรือว่าพี่จะเถียงมาย
เออพี่ว่ามายเลิกทำอาชีพนี้เถอะวันๆเห็นแต่ถ่ายรูปคุยคนเดียวใครเห็นก็อายเขา อีกอย่างนะยังเรียกไม่เต็มปากด้วยซ้ำว่ามันคืออาชีพ
อะไรที่มันทำแล้วได้เงินสามารถสร้างรายได้ให้เราได้มันก็คืออาชีพทั้งนั้นแหละ
งั้นพวกโจรพวกขอทานก็คืออาชีพเหรอ ไร้สาระ
โจพี่ว่าพี่จะชวนโจไปวัดหน่อยไปกับพี่ไหม
ไปทำไมเหรอนี่พี่นั่งเครื่องบินเยอะเกินไปเหรอแล้วอยากทำบุญเพิ่มอ่ะ
ก็เปล่าหรอก แต่พี่ก็แค่ว่าจะพาแกไปเปิดหูเปิดตานิดนึงอ่ะ แกได้รู้ไงว่าโลกตอนนี้มันไปถึงไหนแล้ว
นี่พี่ด่าผมโง่เหรอ
ฉันไม่ได้ว่าอะไรแกสักคำเลยแกพูดของแกเอง แต่ไปหน่อยไหม จะได้ฉลาดขึ้น
นี่ผมเป็นน้องพี่นะทำไมพี่ไปเข้าข้างไม้แบบนั้นอ่ะ
ก็ฉันไม่ได้อยากมีน้องโง่ๆแบบแกไง ไปมายพี่พาไปคาเฟ่สวยๆไปถ่ายรูปกันดีกว่า
ค่ะพี่นัท
นี่ตาโจแม่ว่านะแกต้องเด็ดขาดกับเมียแกแล้วล่ะพี่แกก็อีกคนหนึ่งไม่รู้อะไรนักหนา
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับแม่ จะมีลูกอย่างที่แม่บอกมายเขาก็ไม่ยอม แล้วเรื่องพี่นัทนะ ขนาดแม่ยังพูดไม่ได้ แล้วผมจะเหลือเหรอ
เออนี่ตาโจแม่ถามหน่อยเถอะไออาชีพอินฟูอะไรเซอร์เนี่ยมันคืออะไร
ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันครับแม่ ผมก็เลยบอกไงว่างานพวกเนี้ยคืองานเพ้อฝัน
อืม
เอ้ามายกลับมาพอดีเลย พี่มีอะไรจะคุยด้วย
มีอะไรเหรอคะ
ตั้งแต่นี้ต่อไปนะ พี่ขอสั่งให้มายทำแต่งานบ้าน แล้วก็ดูแลแม่ของพี่ด้วย และไองานพวกนั้นอ่ะ ก็ไม่ต้องทำมันไร้สาระ
ไม่ค่ะ มายไม่ยอมเลิกทำงานของมายเด็ดขาด ใครจะมาห้าม มายก็ไม่ยอมเลิก
เก่งแค่งานบ้าบออะอะไรนักหนาฮะเดือนหนึ่งอะจะถึง300หรือเปล่าฉันยังไม่รู้เลย
พอสักทีเหอะมายไองานพวกนั้นอ่ะ มันไม่มั่นคง ถ้ามายอยากทำงานจริงๆอ่ะ เดี๋ยวพี่ฝากให้ก็ได้
ไม่ค่ะ มายจะไม่มีวันเลิกทำงานที่มายรัก ไม่ว่าจะพี่หรือแม่ หรือใครๆจะมองยังไง มายก็ไม่ยอม พี่นัทเป็นไง มายจัดไฟแบบนี้สวยไหม แล้วก็ชุดที่มายใส่โอเคหรือยัง
อืมสวยดีนะมายถ่ายเลยถ่ายเลย
นี่พวกแกทำบ้าอะไรกัน เห็นบ้านฉันเป็นผับเป็นบาร์เหรอฮะแล้วนี่เปิดไฟอะไรปิดไฟเดี๋ยวนี้
เปล่านะคะ มายแค่จะ ถ่ายของรีวิวลูกค้าค่ะ
รีวิวอะไรฉันไม่สนใจหรอกนะไปซักผ้าเดี๋ยวนี้ฉันเห็นข้างบนน่ะเสื้อผ้าตะโจเต็มตะกร้าเลย
นี่แม่น้องมันก็ทำงานอยู่แม่จะไปขัดน้องมันทำไมอ่ะไอ้โจมันก็ว่างไม่ใช่เหรอทำไมแม่โจมันทำเอง
แกจะใช้น้องแกได้ยังไงน้องแกทำงานหาเงินนะ
แล้วทำไมล่ะแม่ โจมันเป็นพระเจ้าหรือไง
ไม่รู้อ่ะแกต้องไปซักผ้าฉันบอกให้ไปซักผ้าก็ต้องไปซักผ้าเดี๋ยวนี้ มัวทำอะไรเป็นยาอ่อนอยู่ได้พ่อแม่แกไม่สั่งสอนหรือไงว่าลูกสะใภ้อะเขาควรจะต้องทำตัวกันยังไง
แล้วแม่สามีที่ดีเนี่ย คือต้องทำตัวไร้มารยาทกับลูกสะใภ้ตัวเองแบบนี้เหรอคะ
ไม่พูดอะไรกับแม่พี่ไม่พูดอย่างกับแม่พี่ได้ไง
แล้วทำไมมายจะพูดไม่ได้ ดูสิ่งที่แม่พี่ทำกับมายสิ
ไม่พี่ทนกับพฤติกรรมของมายไม่ไหวแล้วนะ บอกอะไรไปก็ไม่เคยฟังแล้วมายยังมาด่าแม่ของพี่อีก พี่ว่า เราหย่ากันเถอะ
เฮ้ยโจ ทำไมแกพูดคำนี้ออกมาง่ายๆอ่ะแกคิดดีแล้วใช่ไหม
ใช่ เมียที่ไร้ประโยชน์แบบนี้ มีไปก็เหมือนไม่มี
ได้ ในเมื่อพี่พูดมาขนาดนี้พี่ต้องการแบบนั้นเนี่ยมายก็จะไม่ปฏิเสธมายก็ทนไม่ไหวแล้วเหมือนกันที่มีผัวล้าหลังแบบพี่อะ
คนที่ไร้ประโยชน์อ่ะฉันว่ามันคือแกมากกว่า
นัดแกก็ชอบด่าน้องแกอยู่เรื่อยเลยนะ
เมื่อไหร่อ่ะแม่เมื่อไหร่แม่จะเลิกเข้าข้างมาสักทีแม่ต้องยอมรับได้แล้วนะว่าลูกชายแม่มันไม่ได้เรื่องทุกวันนี้ค่าบ้านมาก็เป็นคนจ่ายของใช้ในบ้านมาก็เป็นคนจ่ายลำพังเงินเดือนโจอ่ะ มันไม่พอหรอกใช้คนเดียวมันก็หมดแล้ว
อะไรพี่เอาอะไรมาพูด
หรือที่ฉันพูดมันไม่จริงว่าแกไม่ได้จ่ายค่าบ้าน
ก็ใช่ผมไม่ได้จ่ายแล้วมายก็ไม่ทำงานไม่มีเงินเดือนจะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายโน่นพ่อแม่มายโน่นที่เป็นคนจ่าย
ไม่ใช่เงินจ่ายค่าบ้านมายหามาเองมายไม่ไปรบกวนพ่อแม่มายหรอกนะก็ไองานที่พี่บอกว่าไร้สาระนี่แหละ มายบอกตรงเลยนะ มายหาเงินได้มากกว่าเงินเดือนพี่เป็นเท่าตัวด้วยซ้ำ พี่อะทำงานในบริษัทมั่นคง แต่ไม่ได้เรื่อง
อะไรนะตาโจ แกไม่ได้จ่ายค่าบ้านเองเหรออย่างนี้บ้านก็ไม่ใช่เป็นบ้านของแกละสิ แกนี่มันโง่จริงๆแล้วแกจะไปอยากกับยายไม้ทำไมโง่จริงๆ
โถแม่ ยังไงก็กลายเป็นสินสมรสหย่าไปก็แบ่งกันคนละครึ่งอยู่ดี
ไม่นะ บ้านหลังนี้เนี่ยไม่ใช่ชื่อไม้แต่เป็นชื่อของพ่อไม้ต่างหาก ยังไงก็ไม่ได้เอามาแบ่งกันอยู่แล้ว แต่ที่ดินของพี่แล้วก็ไอ้รถที่พี่ใช้ขับอยู่ทุกวันอ่ะอันนั้นได้ขายแบ่งกันแน่นอนและพรุ่งนี้เนี่ยไปเจอกันที่อำเภอได้เลยนะ เราสองคนจะได้ยุติการเป็นสามีภรรยากันสักที
โจ แกนั่นมันโง่จริงๆเลยเป็นผู้ชายซะเปล่าไม่รู้อะไรเลยหรือไงสมองแกเอาไปทำอะไรหมด ฉันได้ผิดหวังจริงๆที่มีน้องชายแบบแกเนี่ยส่วนแม่ต่อไปนะถ้าจะมีลูกชายอ่ะเอาที่มันมีสมองมากกว่านี้นะ
พี่ เลิกด่าผมก่อนได้ปะ ไม่ ที่พี่พูดไปอ่ะแค่อารมณ์ชั่ววูบ พี่ขอโทษนะ เรากลับมาดีกันได้ไหม
ไม่ค่ะ มายจะใจดีให้พี่และแม่เนี่ยอยู่บ้านหลังนี้แค่คืนนี้เท่านั้นพรุ่งนี้หลังจากหย่ากันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ต้องขนของออกจากที่นี่ทันที แล้วตอนนี้ก็ไปให้พ้นหูพ้นตาได้แล้วค่ะมายต้องทำงาน พี่นัทคะ อยู่ช่วยมายก่อนนะคะ
ได้ไหมไม่เป็นไร เอาแล้วยืนอยู่ทำไมอะไปสิไปเก็บของ
โถ่เว้ย